นะใดๆย่อมมีที่เกิด ใดๆก็ต้องมีที่จบเช่นเดียวกัน จบ แบบเป็นวัฏฏะ ก็หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ถ้าหากว่าจบแบบ สิ้นสุดวัฏฏะ แปลว่าดับสนิท ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย ครับ นาทีนี้ วันนี้ ตรงกับวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2565 เวลา เที่ยง กับอีก54 นาที บรรยากาศโดยรอบ ก็ ยังไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย <laughs> ก็จะขึ้นมาอ๋อมีแวบแวบหนึ่งเห็นดวงอาทิตย์อยู่แป๊บหนึ่ง ตั้งแต่ขึ้นมานะฮะ 3,000 กว่าขั้นบันได ที่นี่คือ จุดที่ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับของ ภาคกลาง คือ เขาวงพระจันทร์ นะ เขตบริเวณอำเภอโคกสำโรง จังหวัด ลพบุรี ดินแดนแห่ง พระนารายณ์มหาราช จบเนาะ <sighs> สืบเนื่องจากความเดิม คำพูดต่อไปนี้ ลุงหงอก มนุษย์ลุงหงอก พูดเอาไว้เกินกว่า20 ปีแน่นอน ความว่า ส่วนตัวนะทีนี้ส่วนตัวนะ ลุงหงอก จะรู้ในสิ่งที่ ไม่น่าจะมีใครรู้ จะคิด ในสิ่งที่ ไม่น่าจะมีใครคิดถึงจุดนั้น จะพูด ก็ไม่น่าจะเหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใคร จะเหมือนไม่น่าจะ ครับจะทำ ในสิ่งที่ เขาเหล่านั้นทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ มาถึงวันนี้ พูดถึงกรอบของโลกกันแล้วกันเนาะ พูดกันมามากมายเหลือเกินโลกนี้มันรุ่มร้อนเหลือเกิน อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากมายก่ายกองข่าวสารที่ เข้าหู สู่ใจสมองบันทึก เข้าตาสู่ใจสมองบันทึกมามากมายแปลว่าเต็มหัวของมนุษย์โลก ว่า อนาคตข้างหน้า น้ำจะท่วมโลก น้ำแข็งก็ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็ละลายกันให้เละตุ้มเป๊ะ ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นมาในทะเล มองชั้นเดียวมันก็ได้นะ ถ้าหลายชั้น มันก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขของ กฎการเปลี่ยนแปลงอนิจจัง นะเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงอนิจจังตรงนั้นมันก็คือแชร์กันนั่นเองครับผม นะในรูปแบบของ จะเรียกกัน
กรรมการ